ทำการตลาดออนไลน์ได้ภายใน 1 วันคลาสเนี้ยครับเราดีไซน์ออกมาเพื่อเจ้าของธุรกิจยุคใหม่หรือว่าผู้ประกอบการที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจ แต่อาจจะยังไม่มีทีมงานที่เข้าใจในมุมมองของการทำการตลาดที่ถูกต้อง คือเราดีไซน์คลาสตรงนี้สำหรับคุณโดยเฉพาะนะครับตั้งแต่ในเรื่องของการวางโครงสร้างคอนเทนต์จะคิดยังไงให้สินค้าของเราหรือว่าบริการของเราเนี่ยแตกต่างเพื่อทำให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้เพิ่มมากขึ้น การออกแบบกราฟิกดีไซน์โดยเครื่องมือ Canva คือมีหลักการหรือว่าเทคนิคยังไงทำให้ครีเอทีฟของเราเนี่ยมันแตกต่าง เพื่อเซตโฆษณาออกมาสักชุดหนึ่งเนี่ยขึ้นไปบนแพลตฟอร์มทั้งตัว Facebook ตัว LINE Ad ทำให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย เพื่อทำให้เกิดลูกค้าได้ รวมถึงแท็กติกในการรับลูกค้าในฝั่ง LINE Official Account การทำ Greeting Message การทำ Rich Menu หรือว่าการทำ Step Message เพื่อปูทางในเรื่องของการปิดการขาย ก็เห็นได้ว่าคลาสเนี่ยครับเราวางตั้งแต่ในเรื่องของการสร้างการรับรู้ทำให้ลูกค้าตัดสินใจรวมถึงการปิดการขาย ถ้าคุณอยากจะได้บรรยากาศการเรียนแบบนี้แบบนี้หรือแบบนี้ คือเรามีการเวิร์กช็อปนะครับแล้วก็มีทีมงานประกบ เพื่อทำให้คลาสที่เรียนออกมาเนี่ยเข้าถึงแล้วก็เพื่อให้คุณได้เทคนิคแล้วก็ความรู้กลับไป คือคลาสเนี้ยไม่ได้เปิดบ่อยๆนะครับถ้าคุณอยากจะพัฒนาเรื่องของการตลาดออนไลน์รีบสมัครเข้ามาได้เลยครับแล้วมาพบกันครับ